ทักทายเข้ามาด้วยครับอยู่พื้นที่ไหนครับ แนว
รถไปเมื่อกี้สามตอนนี้ลูกพาโยมาอยู่นี่
ก็ใช่พี่บินมาลั่นคือรอด โอ้โห เอฟ ซี น่ารักมากนะครับ เอฟ ซี น่ารักมากแล้วแต่จะคิดนะฮะมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บริเวณหน้าวัดพระธาตุพนม โอ้ยแมันว่าเป็นตาขี้เดียดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเปล่าเตยก็ได้ ผมว่าสวยงามมากนะครับผมว่าสวยงามมากนะครับพระธาตุพนมบ้านเรานะครับสวยงาม
มาครับ อาจารย์อั๋นพาเที่ยว งานนมัสการพระธาตุพนม คืนแรกครับ ไปครับไปเบิ่งกันบรรยากาศที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็เป็นด่าน นะครับด่านคัดกรองนะครับด่านคัดกรองก่อนที่เข้างานได้นะครับก็ต้องมีการ ตรวจแอปหมอพร้อมก่อนนะครับหมอพร้อมนครพนมนะครับ ถึงจะสามารถเข้าได้นะครับ ส่วนแอดมินตอนนี้ก็ มีสติกเกอร์แล้ว ออกไปใส่ว่านี่ครับมีสติกเกอร์แล้วก็เลยเข้าได้นะครับ นี่ครับ ผมมีการตรวจก่อนครับถึงว่าเข้าได้ได้ครับ เอาครับผมไป ข้างหน้าเลยครับ นี่ครับ นี่บรรยากาศคืนแรกครับเป็นเท่านี้แหละ อ่า ไปครับค่อยๆย่างรอกัน
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยครับ พระธาตุพนมยามค่ำคืนครับงามขนาดครับพี่น้องเลย ครับ อยู่พื้นที่ไหนครับทักทายเข้ามาด้วยนะครับอยู่พื้นที่ไหนทักทายเข้ามาด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้องครับ ทักทายเข้ามาด้วยครับอยู่พื้นที่ไหนครับ เนี่ยค่อยๆย่างไปครับสองห่างทางครับ คนก็ลงเลงแน่จักหน่อยครับเพราะว่าปีนี้เป็นการจัดงานนมัสการแบบเรียบง่ายนะครับเป็นการภายในนะครับ กับพาพี่น้องที่ว่าอยู่ไกลบ้านไกลเมืองนะครับต่างบ้านเกิดนะครับ ย่างชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ มื้อนี้คืนแรกครับน่าจะมีเวียนเทียนอยู่ครับเดี๋ยวเรามาเวียนเทียนกันนะครับ คืนแรก ค่อยๆเดินนะครับ อาหารก็ตามสูตรแล้วครับ เกาลัดไก่ทอดนะครับนี่ครับ บรรยากาศครับชมบรรยากาศยามค่ำคืนคืนแรกของงานนมัสการพระธาตุพนมครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อ่าค่อยๆร้านขายเสื้อผ้าครับ ครับอยู่พื้นที่ไหนครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะทักทายเข้ามาหน่อยครับ พูดคุยกันครับผมอยากให้แวะซุ้มไหน นะครับ อยู่พื้นที่ไหนครับทักทายเข้ามาหน่อยครับกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ นะครับ งานนมัสการพระธาตุพนมนะครับคืนแรกครับมื้อนี้ บรรยากาศดีครับ อ่าค่อยๆย่างไปครับฟังทางซ้ายมือก็จะเป็นโซนขายของครับ นี่ครับ ส่วนฝั่งทางขวามือนะครับก็จะเป็นพวกโรงเรียนนะครับภายในอำเภอนี่แหละครับ เขามาจัดสุ่มประชาสัมพันธ์โรงเรียนเจ้าของสินะครับ สวัสดีครับพี่เรนู สุมนะนะครับ สาธุอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับสวัสดีครับจากชุมแพนะครับ สวัสดีครับไก่คู่บ้านช้างคู่เมืองสวัสดีครับ ภายในแล้วหม้อแกงแม่สมใจมาจากไหนคะ อ๋อเป็นการจัด ภายใน แม่หม้อแกงอยู่ไสเนาะผมยังบ่เห็นอยู่หม้อแกงแม่สมใจอยู่ไสครับถ้าผมไปกินนะก็เป็นแซ่บใช่ล่ะหม้อแกงแม่สมใจนี่ <laughs> ไปทางไหนไปทางไหนบอกดูแอดมินจะไปกินนี่ โอ้จะว่าไปแล้วหม้อแกงแม่สมใจนี่ก็ของดีเมืองธาตุบ่บ่แม่นแน่เนาะต้องบอกว่าของดีงานธาตุเนาะ พอจัดปีใดมาปีนั่นเนาะหม้อแกงนี่ก็ได้ของแซ่บเด้ครับ อ้าวแล้วครับ นี่เล็กน้อยครับปล่อยของปล่อยของมาเบิ่งกันนี่ แมนครับแมนต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็มก่อนครับถึงเข้างานได้ครับโดยการ ตรวจแอปหมอพร้อมครับถึงสามารถเข้าได้ครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆเหมือนนะครับ อันนี้จากโรงเรียนบ้านนำกำนะครับสิทธิสิทธิผลนุกูลนะครับบรรยากาศครับนะครับนี่ บรรยากาศครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ โอ้นี่โรงเรียนไหนครับนี่ นี่โรงเรียนบ้านฝั่งแดงครับ โรงเรียนบ้านฝั่งแดงพระเทพวรมุนีอุปถัมภ์ครับ เด็กน้อยเป็นตะเมอยเนาะครับ <laughs> ครูบอกให้ยิ้มแน่ยิ้มแน่โอ้ยหนูเมื่อยค่ะครูว่าซะ <laughs> อย่าลืมนะกรณีถ่ายเอกสารก็สามารถเข้าได้นะครับเอาเอกสารมาให้เจ้าหน้าที่ดูได้ครับ ถ่ายรูปไปเลยนะ กล้อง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  เป็นห้อนเนาะ <laughs> เนี่ย แค่จับซื่อๆนี่ก็เหงื่อแตกเลยได้เนี่ยเปียกหมดละ ผู้ชายผู้หญิงนี่
ผู้ชาย
โอ้ ปุ้ยปุ้ย อ่าครับ ไม่มีผลตรวจ เอ ที เค เข้าได้ไหมครับตัวนี้ต้องลองสอบถามเจ้าหน้าที่ที่คัดกรองดูก่อนนะครับว่าสามารถเข้าได้ไหมนะครับนะครับ นี่ครับ เบิ้งนับดิใส่เข้านี่นี่ <laughs> อ๋อนะแกสาเป็นเป็นตัวห้อนเนาะครับ สู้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  นะครับไปต่อครับ ในกรณีที่ไม่มีผลตรวจ เอ ที เค นะก็เข้ามาลองสอบถามเจ้าหน้าที่คัดกรองได้นะครับไม่น่ามีปัญหานะครับตัวนี้ แต่ตามประกาศของวัดพระธาตุพนมก็คือ หนึ่งนะครับลำดับหนึ่งนะฮะก็คือการ ฉีดวัคซีนนะครับให้ครบสองเข็มนะครับ ฉีดวัคซีนให้ครบสองเข็มนะฮะโดยการตรวจจากแอปหมอพร้อมนะฮะหรือ อาจจะเป็นการแคปหน้าจอหรือถ่ายเอกสารเป็นหลักฐานเข้ามานะครับ ส่วนสองนะฮะเป็นการตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้างานนะฮะ สามวันนะฮะสามวันแต่ตอนแรกผมว่าในกรณีของการ แห่ขบวนพระอุปคุตหรือเปล่านะครับไม่มั่นใจนะตัวนี้ต้องลองถามเจ้าที่คัดกรองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคตอนนี้ก็มาถึง บริเวณพันบริเวณหน้าวัดแล้วนะฮะใครที่เข้ามาก็ทักทายเข้ามาหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะฮะแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคนละหนึ่งแชร์ครับผม นะฮะเพราะว่าเป็นงานนมัสการที่ จัดขึ้นในปีแรกนะฮะใน เขาเรียกอะไรนะใน ในช่วงสถานการณ์โควิดนะฮะ นะในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ บรรยากาศค่อนข้างคึกคืนนะครับ นะครับ ครับทักทายเข้ามาหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เนี่ย ซึ่งดูเงียบเหงากว่าทุกทีนะฮะของงานนมัสการพระธาตุพนมของทุกปีนะครับ ฝั่งทางด้านขวานะครับก็จะเป็นท้าวเวสนะฮะท้าวเวสสุวรรณที่ยัง ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าอยู่นะครับ ก็สามารถเข้ามากราบมาไหว้ได้นะครับ นี่ครับที่เป็นด่านคัดกรองนะครับด่านคัดกรอง สวัสดีครับ พอดีมีลูกเพจถามเข้ามาว่าถ้าไม่มีผลตรวจ เอ ที เค ภายในสามวันนี้สามารถเข้าได้ไหมครับ เอ่อพอดีมีลูกเพจถามเข้ามาว่าถ้าไม่ได้มีผลตรวจ เอ ที เค ภายในสามวันนี้สามารถเข้ามาร่วมงานได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะครับไม่ได้เนาะ หมายถึงผลตรวจ เอ ที เค ครับ
ไม่ไม่วัคซีนในสี่ครบไหมคะ
เขาถามว่าผลตรวจ เอ ที เค เนี่ยได้ไหมฮะ ผลไม่มีผลตรวจนี่คือเข้าไม่ได้เลย ครับผมโอเค อ๋อโอเคงั้นแสดงว่าแสดงว่าเป็นเป็นเงื่อนไขผูกพันเนาะใน
วัคซีนสองเข็ม
อ่าเดี๋ยวฟังเจ้าที่เขาตรวจ
หรือตรวจ เอ ที เค
อ๋อก็แสดงว่าคือถ้าฉีดวัคซีนครบสองเข็มสามารถเข้าได้เลยนะครับแต่ถ้าในกรณีไม่ได้ฉีดวัคซีนต้องตรวจ เอ ที เค อย่างน้อยก่อนเข้างานภายในสามวันนะครับถึงเข้างานได้นะครับ ในกรณีถ้าโทรศัพท์ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถถ่ายเอกสารมาได้ ให้เป็นชื่อตัวเองยื่นพร้อมบัตรประชาชน นะครับโอเคหรือไม่ก็เป็นการ capture หน้าจอมา ยื่นพร้อมบัตรประชาชนนะครับโอเค จะมั่นใจได้ไงล่ะว่าเขาชื่อนั้นต้องมีบัตรด้วยดิ <laughs> ขอบคุณครับ สู้ๆครับสู้ๆเจ้าหน้าที่เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่เขานะครับ อ่ะนี่ครับ ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับหนึ่งก็คือเอ่อต้อง ต้องฉีดวัคซีนท่านแล้วให้ครบสองเข็มแล้วเท่านั้นนะครับถึงสามารถเข้างานได้นะฮะในกรณีที่ ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะฮะต้องตรวจ เอ ที เค นะครับต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้ามานะครับ อ่ะ นี่เป็นบรรยากาศภายในนะครับภายในวัด บรรยากาศคืนแรกนะครับ บรรยากาศคืนแรกนะครับของงานนมัสการพระธาตุพนมนะครับ ครับขอบคุณมากครับทุ่งดอกมันปากันเกานะฮะ ที่บอกรายละเอียดได้ดีมากๆเลยขอบคุณครับยังไงก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามอาจารย์อั๋นด้วยนะครับ กดแชร์กดแชร์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะฮะ อ่ามาครับ อ่าตอนนี้ อาจารย์อั๋นก็จะพาเดินรอบ งานนมัสการอ่า <laughs> พูดผิดครับ พูดยาวเลยก็จะเดินรอบองค์พระธาตุพนมดูสัก รอบสองรอบนะฮะอาจจะไม่ใช่การเวียนเทียนนะฮะแค่พามาชมบรรยากาศนะครับนะฮะ ก็ยังค่อนข้างคึกคืนเป็นบางคนนะฮะสวัสดีครับ รู้จักกันปะ
ไม่ค่ะ
อ๋อโอเค <laughs> เอามา มากันสามคนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ่ามาจากไหนครับนี่
มาจากนาแก
อ๋อคนบ้านเรานี่เองอ่าชื่ออะไรครับสุดหล่อ
ค่ะ อันนี้ เรามาตามหา เราตามหาเนื้อคู่ค่ะ
ตามหาเนื้อคู่ใช่ไหมฮะ งั้นก็ต้องเอ่อต้องต้องสร้างคอนเทนต์แล้วล่ะว่าคอนเทนต์ตามหาเนื้อคู่งานนมัสการพระธาตุพนมใช่ไหมฮะ
ต้องมาแล้วค่ะประเด็นนี้
อ่าขอให้สมหวังขอให้สมหวัง ครับสวัสดีครับ อ่าโอเคนะครับสาวนาแกนะครับสาวนาแก สาวนาแก มาตามหาเนื้อคู่ว่างั้นนะฮะ โอเค ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามอาจารย์อั๋นให้ด้วยนะครับ ไป ดูบรรยากาศกันต่อนะครับ โอ้ลมเย็นมากครับนี่ครับบรรยากาศ
พิเศษแห่งนี้เพื่อประกอบพิธีในการฟังพระธรรมเทศนา วันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระบรมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาคเจ็ดนะครับได้มาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา ในลำดับต่อไป นังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจ
ไปครับเบิ่งบรรยากาศอีกจะข้าวครับ แล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตยุติการถ่ายทอดสดแล้วครับนี่ อ่าดึกๆในจักหน่อยหนึ่งก็จะมีการจุดเทียนตรงนี้ครับนี่เห็นบ่ครับตรงประตูนี่ครับ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ครับผมตอนนี้ก็จะเป็นพิธีการ
มุสาวาทา เวระมณี
พุทธมนต์นะฮะนี่ครับ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะ เดี๋ยวก็
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาตตานาเวระมณี
เดี๋ยวผมจะกลับก่อนนะพี่นะ
สิกขาปะทัง
เจอกัน
ไม่กลับก่อนอ่ะ
สมาธิยา
โอ้ก็ดูในสภาพจะไหวไหม
มิ
สุรา
เริ่มเริ่ม
พี่ก็ดูเหมือนไม่ไหวแล้วเนี่ย
เมรย มัชฌปมาทฐานา
เหนื่อยตั้งแต่เช้าแล้วเด้
เออ
เวร
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันนะ
มณี
นี่ครับ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อ่า
อิมานิปัญจสิกขาป
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านหน้ากันนะครับ
ทานิ สีเรนะสุขติยันต
ก่อนที่จะยุติการถ่ายทอดสดินะครับมีอะไรจะถามอีกไหมครับคำถามนะครับ
สีเรนะโภคสัมปทา
ตรวจวัดอุณหภูมิก็ตรวจกันก่อนเข้าอยู่แล้วนะครับ
สีเรนะนิพุติยันติตัสมาสีลัง
นะฮะ นะครับบรรยากาศ งานธาตุงาน
โอ
คืนแรกนะครับนี่ครับ
ทาม
สาธุเชิญอาราธนาธรรมเป็นทำนองสารพันยา
ิ
โอเค
โดยพร้อมเพรียงกันครับ
ก็ ก็มันมีระบบตรวจอัตโนมัติด้วยเห็นไหมเนี่ย คือไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เดินเข้าไปอย่างนี้ โอ้เดินหน้าจะชนแล้ว โอ้โหแน่นอนแน่นอนแน่นอน อ่า อ่ะ โอเคครับ เอ่อตัวนี้น่าจะเป็นการ แสดงของน้องๆน้องๆนะครับเนี่ยเห็นไหม น้องๆไม่มั่นใจว่าวันไหนแสดงกี่โมงนี่
ประมาณสองทุ่ม
โอ้สองทุ่มเหรอ โอ้ไม่ได้อยู่ดูการแสดงอะไรอย่างนี้เนี่ย มันค่ำไป
ก็หลังหลังจากพระเข้าวัดเสร็จ
เขาเรียกงานการแสดงอะไร
เออเป็น ละครแสงสีเสียงครับ
อ๋อเกี่ยวเกี่ยวกับประวัติ
ละครแสงสีเสียงเอ่อประวัติพระธาตุพนม
พระธาตุพนมนี่เองนะฮะอ๋อมันจะมีงาน นับที่น้องๆนะฮะ ที่น้องๆโรงเรียนธาตุพนมนะฮะจะมาแสดงเกี่ยวกับประวัตินะฮะแสงสีเสียง ของประวัติงานพระธาตุพนมเนี่ยฮะ เออเข้าท่าอยู่นะ แต่จะอยู่ไหวไหมเนี่ยเหนื่อยแล้ว นะตัวดีเค ตรวจแม่ค้าจ้าอ่า <laughs> อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวอาจจะไลฟ์สดต่อหรืออาจจะ ถ่ายบันทึกต่อก็ได้แต่เดี๋ยวขอปิดกล้องไลฟ์สดก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็ เดี๋ยวขอ อนุญาตยุติการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามอาจารย์อั๋นให้ด้วยนะครับแล้วก็ช่องธาตุพนมนิวนะฮะ ขอให้อ่าให้ให้กำลังใจอาจารย์อั๋นนะครับว่าจะพาไปเลาะไปแดกที่ไหนที่ไหนต่อนะครับ <laughs> โอเคครับวันนี้เดี๋ยวคงได้กลับไปพักผ่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่รอบหน้าครับผมอาจจะเป็นคืนหน้าก็ได้หรือพรุ่งนี้ก็ได้นะฮะโอเคครับผมวันนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีครับ